สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ อุ้ยล็อกยังอ่ะ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานนะครับ บ้านผือใหญ่
ชอบมากเลยนะ
โอ้ดารา
สองมาแรงแล้วอ่ะอาลา
หนึ่งแล้วนะ
ยังยังหนึ่งพี่แมนอยู่
ฮะ
พี่ก็ปล่อย
เอ้ยวันที่สิบหกเดี๋ยวก็หนึ่ง
เอา ห้องเจ้าของมันหนึ่งอยู่แล้ว
หมายถึงเพลงตัวเองหนึ่ง
จะขอมันหนึ่งแล้วล่ะ
เออ
เขาหมายถึงเพลงนี้ก่อน
เขาบ่รุ่นหรอกห้องเจ้าของมันหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่คือมันต้องรีบหนึ่งภายในวันสองวันเพราะว่าอุ๋งอิงจะปล่อยแล้วไง
ใช่ โอ้ยยิงออก
เออ
ดันเด้อพี่น้องเด้อ
วันที่สิบหนึ่งนะ
เขาบ่บอกดันเพลงพิวัตรก่อน
พี่น้องไอ้ด้านนั้นศิวดล
ดันศิวดล
เออ
หนึ่งก่อน
ได้ที่หนึ่ง
เออให้พี่วัดในที่หนึ่งพี่น้อง
จ้าได้มือเดียวกับพ่อใจดอก
ได้มือเดียวกับพ่อใจอีหลี
เออ
ได้มือเดียวกับพ่อใจบ่ซีเรียส
ได้มือเดียวกับพ่อใจเด็กเอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้หนึ่งมาแรงละวะ
ว่าจะให้แคปท่านเลย
เออ
ขอซะ
ด้วยจ้าเอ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 าให้มันได้แคปท่านนะพ่อใจแล้ว
ขอ
แต่ที่เหลือกับปล่อยวิวไหลเนาะ จะแบบล้านสองล้านสิบล้านไม่เป็นไร
แต่ดูเอ็ม วี ไปก็เขินไปอ่ะ
เขิน เออนี่ก็เขินนะ เขินไหมอ่ะตอนเล่นนะ
นี่รู้ไหมนี่แอบดูคนเดียว
นักแสดงนักแสดงสาวคือเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะ
ใครกับเจ้านี่ ยิ้มใส่กันมาแต่เอา
ใครบ้าง
แอคเบลมากเลยอ่ะ
ลาลินลายังเขิน
ทำไมอ่ะเอาเธอก็ยิ้มทำไม
ขั้นแขวมันประกอบเชื่อหัวจากบาทให้
ขั้นเขียวอย่าง
ขั้นแขวแล้วเนาะ
เห็นในเอ็มวีมันเป็นแต่แต่ยิกแต่ยอกันไหม
อยู่อยู่ไก่เต้าหยองไห้ เออ
อะไรก็เล่นตามบทเขาให้กินขนมหนูก็กิน
อุ้ย
ว่าสื่อเขาว่าฝาก
ขั้นแขว
บ่
อมยิ้มพร้อม
ผู้เบาสื่อเขามาฝากหัวขวัญเขาเห็นหยัง
เออหัวขวาเขาที่เดี๋ยวเขาสื่อเขาว่าฝาก
หัวขวัญเขาเห็นหยังเขา
เออ คือบ่เอา
เขาระเบิดความมั่นใจ
นาทีฉันเล่นน้ำแน่เนาะฉันก็เปิดประตูขึ้นมามันกวดกวดเฮี้ยนอยู่เศร้ากวดจะสุกมาลงบันได <laughs> ขั้นแขว
คนมันอันนั้นมีเสน่ห์เนาะ
คำว่าขั้นแถวคือ
โอเลอ
มันมีเที่ยวมันแบบว่า
เสน่ห์
เออ
จ้า
น่ารักกันชังนะมันน่าน่าตีนะ
แม่หน่อยไปไหนไปกินตำบักหุ่งให้
อุ้ยเขากินมาแล้วนะ
จริงเหรออยากกินอยากกินตำหูมากเลยอ่ะ
เราจะไป เขาหยุดเราไปกินหนูอยู่ใส่เราไปมีมีอีหนูนะ
กินหนูคืออะไรวะ
อีหนูนะ ไม่รู้ว่าตัวเมียหรือเปล่าแต่อีไปแล้ว ใช่
พี่น้องครับ บรรยากาศเมื่อนี้กัด ลมวอยวอยเดือนสามคำคอยพัดดอกม่วง ไปตามหาอุปกรณ์ทำมาหากินเราก่อน
ฮัลโหลนั่น
ไหนอ่ะ
ใกล้ๆนั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนแม่ ที่อบ แซนด์วิชอ่ะ ไม่มันเอาใส่ลังไม่ได้เหรอ ลังแล้วน่ะไม่มีที่ใส่เหรอ ไม่หาที่ใส่เก็บในลังเลยเพราะว่ามันจะใช้ทุกวัน เต็มหมดเลยเหรอ ใส่ลังก็ไม่ได้เหรอ เอาลงมาให้หน่อยนะ เดี๋ยวลงมาเช้าๆจะไปกิน
อะไร
เอ้า ต้องกินเบรกฟาสต์ไก่อะไร
เว้ยอันเจ้าช่วงกลุ่มนั้นเขาแล้วเออได้เห็นไปกินนะ
อุ้ยชุด ชุดวันเสิร์ฟใหม่เหรอ
ใช่
โอ้
ใส่วันนี้นะ
ย
ตานีไหมล่ะ
ว่ามีสวดไม่ส่งหรือยัง มาหกแท้
ตามตามตาม พี่ลาสวัสดีค่ะ
เขาไปทำอะไรให้เหรอ
ฮะ
เขาไปทำอะไรให้นะ
ทำอะไร
ไปทำอะไรสองวันสามวัน
ไม่นี่ลากลับบ้านเฉยๆ
อ๋อเหรอ
พี่ลาคิดถึงรถไหม
ฮะ
คิดถึงรถไหม
เฉยๆนะ
อ๋อโอเค <laughs> โอเคไม่ถามต่อก็ได้ พี่ลาเพิ่งมาถึงเหรอ
ว่า อ่ะ
หนักไหม
แล้วงงว่าทักมาทำไมแล้วก็ตอบแล้วทำไมไม่ตอบกลับ
ไม่นี่มาถึงขอนแก่นนี่ว่าที่จะไปพร้อมนี่ว่าถ้าพี่ลายังไม่ไปนี่ก็ว่าจะติดขอติดรถไปด้วย
เอ้า แล้วทำไมก็ตอบว่ายังไม่ไปแล้วทำไมไม่พูดอ่ะ ถ้าตอบเฟซยากต่อไปก็จะคุยทางฮอเน็ตนะ
อ๋อเดี๋ยวตอบเร็วใช่ไหม
ฮอเน็ตตอบเร็วมากเลยอ่ะ แล้วคุณ แล้วใครขายของไม่อูเหรอ
ใช่
ไม่อู ตั้ง ที่ขายของห่างเวทีกิโลกว่าเลยเหรอ แล้วใครไปซื้ออ่ะกูงงมากเลย แล้วบอกขายของอยู่แต่ห่างกันกิโลกว่าน่ะ
ไม่ละ
<laughs>
มันเป็นระยะเฉยๆเออ
อ๋อเหรอ อ๋อนึกว่าไปส่งของ
ไม่ ไอ้ละเอาว่าไล่ไปดิ
อ๋อ ให้ไปส่งของไกล โอ้ย สวยมากเลย
สวยไหมพี่ลา
อ่า
ตาเป็นไง
ตา อุ้ยเป๊ะฉ่ำมาก
ได้ไหม วันนี้แต่งหน้าเร็วมาก
จริงเหรอ นึกว่าปีกผีเสื้อ <laughs>
ทำไมอ่ะ
ได้ออกไหมเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ได้ออกมันหนาวมันหนาว
ไม่ออกแล้วมันหนาวเหรอไม่ออกกี่วันแล้ว
หลายวันแล้ว
เออไม่ต้องออกหรอก
เอ้าทำไมล่ะ
เอามันก็มัน หนาวไง
หิวข้าวน่ะ
ฮะอะไรนะ
ข้าว
พี่ก็หิว
เราจะออกไปเดิน
ถ้ามีถ้ามีถ้ามีตำป่าซื้อมากินหน่อยนะ ตำป่าไม่ใส่ขนมจีน ต้องถามว่าก่อนว่ามีในผักเกษตรไหม มีในผักเกษตรไหม ถ้าไม่มีไม่เอานะ
ลมแรงจังเลย
ฮะ
ลมแรงมากเลย
โอ๊ย
เอ๋มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ย คือจังอัน ลูกไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วซื้อมาฝากแม่เนี่ยของฝากเนี่ย
เออ แต่ปกติบ่ได้บ่ได้แต่ปกติ
เค้กบ้านสวน
แต่ปกติบ่ได้กินได้นี่ อันนี้ก็บ่ได้ใส่ลูกซื้อมาให้เอาเอาเอา
โอ้โอ้ยเฮียล่ะ คุณน่ะ เค้กกับเค้กกล้วยหอมเลยแม่ผู้เฒ่าเพิ่นกินจั่งซี้เนาะแนวผู้เฒ่าให้ได้ก่อนให้ได้ขาแตกเขิบแล้วแม่ ยังเลย ยังไม่ได้นอนเลยไปเชียร์หนึ่งในมาแรงเนี่ย เชียร์หนึ่งในมาแรงมาท่านได้
หมดทั้งกระเป๋าของอาย มีบัตรเครดิต แต่หนีธกส
โอ้ย
อยากบอกให้เจ้าหูว่า
โอ้
อายเป็นหนี้เบิดปี
ย ซิงเกิลใหม่ยังออกไม่พ้นวันเพลงแก้มาเลย ไอ้ล่ะตอนไหนเฮาสิได้เป็นพระเอกนางเอกนำกัน
เออเ
เอาว่าดีสิ
ฮะ
ม
เอาให้เอฟซีฝาก
ฮะ ว่าแต่ว่าบ่ได้ดอกอาราเฒ่าแล้ว
โอ๊ย
เลิศไม่น่าเชื่อว่าจะจะพูดคำนี้ออกจากปากเลยนะอาระ
เอาว่าดีสิ
มันก็เท่าจริงๆแหละละเอ้ย
ได้บ่ละ
มันเว้าเองตบเองกัดเองเอาให้แนวางสั่นเอามาสูนทาน
ส้มโอทองนะเนี่ย
โอ้ยเย็นเย็นว่ามันจะว่าเย็นเย็นเสย
ยังก่อนว่าให้อาราฟังไหมกันน่ะ
เฮ้ย
อาราเป็นพระเอกคู่ลาบ่ได้ดอก
คันเขียวมันเป็นหยังก่อ
เป็นยัง
อาราเฒ่าแล้ว
โอ้
เจ็บปวดในหัวใจ
โอ้ยไอค่ะแก
ปี
ใจแตกสลาย
เจ็บปวดในหัวใจหอดสิบคน
ปีหน้าเจอกันเลย
คันว่าแบบนี้ขอบ่ครบคันว่าแบบนี้ขอบ่ครบเลย
เออ
โอ้ยคนบ่กินดินหนีผล
มาครบแล้ว
อาราสี่สี่สิบแล้วแม่
โอ๊ย
เอิดพ่อซะสันลูก
โอเค เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ เอ้า บ้านผีสิงก็มาอยู่ไกลมันเถอะมานี่
ก่อนอะไรขึ้นมานี่ก่อน
บ้านผีสิง
หมอผีเยอะมากทุกคน
<laughs>
ย่านเพชรกับ
ไปดีกว่า